ครับผมก็นี่คือคือ patch หน้านะครับที่อัปเดตมาเร็วๆนี้นะครับผมอ่านี่คือปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผม ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมก็ผมคือสยามเกมเมอร์นะครับผมจำมีใครจำผมได้บ้าง <laughs> หายไปตั้งหลายวัน ไม่ใช่วันดิเป็นเดือนเลยอะเนี่ยดูดิ มีซองควงใหม่มาด้วย เนี่ยผมคือผมหายผมหายไปเป็นเดือนไม่รู้ไม่รู้ใครคิดถึงผมบ้างเนี่ย <laughs> คือแบบคนดูแบบมันตอนแรกมันน้อยอะตอนแรกมันน้อยผมก็เลยว่าหยุดก่อนเออ นะครับผม ซึ่งก็ ของใหม่ก็มี ก็มีเยอะนะแล้วไอ้นี่คือของเก่ากลับมาเนี่ยผม แล้วก็ตามโปรไฟล์เนี่ยผมนะตามโปรไฟล์คืออ่าในส่วนของ ชุดซัยตามะนะครับผมน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมเพราะคือเซิร์ฟนอก จะเข้ามานะครับผมเออ เซิร์ฟนอกมีเซิร์ฟแรกเข้ามาเนี่ยผมอ่าแล้วก็นี่ชุดชุดที่กำลังจะมาใหม่นะครับผมในอัปเดตนี้นะครับผม ชุดสองพันยี่สิบสี่เนี่ยผมมีเลขเจ็ดอยู่ที่หน้าอกด้วยนะครับผมไม่เลขเจ็ดก็เลขอื่นนะครับผม <laughs> ลิ้นพันก็ขออภัยครับผมอ่าไอ้ที่เซนเซอร์คืออะไร เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับผมอ่านี่คือชุดชุดอัปเดตใหม่อัปเดตหน้าเนี่ยครับผม สวยงามสวยงาม สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมเก็บเงินไว้ก่อนนะครับผมเก็บเงินไว้ก่อน เพราะของพวกนี้ผมไม่รู้ก็ว่าจะมาตอนไหนนะผม เอ่อชุดชุดต่อไปนะครับผม เอฟเฟกต์แบบสวยนะเออเอฟเฟกต์สวย อันนี้ก็ลึงลังไปหน่อยลึงลังไปหน่อยมีสะเก็ดฟงสะเก็ดไฟออกมาจากหน้าอก แล้วก็นี่คือในส่วนของปืนใหม่เนี่ยผมนะ ปืน <laughs> คือแบบปืนปืน เมื่อกี้ปืนที่ห่อนาฬิกาไม่ใช่ปืนที่ อันนี้ก็คือของใหม่ด้วยนะผม มีปืนโรงงานแล้วก็พีคเนี่ยผมพีคเก่าอันนี้คือ น่าจะเป็นโปรไฟล์เข้าเกมใหม่นะครับผม เซนเซอร์อะไรเซนเซอร์ป้องกัน โดนลิขสิทธิ์เนี่ยผมอ่านี่คือหมัดหมัดหมัดไฟสีฟ้าหรือ หมัดไฟสีฟ้าหรือหมัดหมัดอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> นะผม อ่า คือแบบว่าผมพากแบบ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ดูดูในคลิปเองก็ได้นะ <laughs> ผมจะเอามาลงทุกวันนะครับผม คือแบบน่าจะแบบหมัดใหม่มาอย่างเดียวนะผมอ่านั่นก็คือในส่วนของ เซตวันพันแมนนะผมมาในมาใน แบบ <laughs> มาแบบตู้สุ่มรังผึ้งนะครับผม ต้องใช้โดนัทเป็นการแลกนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าเก้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโดนัทนะครับผมก็ได้สองควงนะครับผม หนึ่งร้อยสิบเก้าได้หมัดนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมได้ชุดไซตามะนะครับผมอ่ามีเจนอสมีไซตามะมีมีหมัดวันพันแมนนะครับผมอ่าแล้วก็นี่คืออัปเดตหน้าทั้งหมดนะครับผม เนี่ยมีมีมูมีหมัดนะครับผม หมัดไซตามะอ่า มีหมัดอะไรด้วยมีหมัดเท่าฐาน ของเช่าก็มี เดี๋ยวนี้ของเช่าเยอะเนาะ อ่านี่คือหมัดสิงโต <laughs> หมัดสิงโตครับผม หมัดสิงโตหมัดเท่าฐานนะครับผม <coughs> อันนี้คือจะเป็นหมัดในส่วนของอะไรอะ อันนี้พี่พี่ไม่แน่ใจนะครับผมอืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ